สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับ ผมลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง นี่คือหวยรัฐบาลนะครับพี่น้องลอตเตอรี่ ที่ลุงได้ซื้อเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ลุงหวังว่าวันนี้คงจะได้รับโชคลาภจาก รัฐบาลนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องผู้ที่เข้ามาชมมาติดตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง ก็ ที่เห็นนี่ครับอาจจะไม่ใช่ดังที่ท่านมองเห็นนะครับ แต่ถ้ามันเป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ ถ้าลุงจะมีโชคมีลาภและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหาซื้อกันไว้ ตัวเลขที่น่าจะเป็นที่น่าจะมานะครับในงวดนี้ ก็มีประมาณนี้ที่พี่น้อง add ไลน์กันเข้ามาลุงส่งให้นะครับก็มีประมาณนี้ ตัวเด่นตัวที่คัดแล้วลุงก็ได้ซื้อรัฐบาลไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน ลุงไม่ได้มอมเมานะครับพี่น้อง แฟนเพจ เอฟ ซี นะครับขอกันมา ลุงลงให้นะครับสำหรับงวดนี้ เมื่อวันที่สิบหก วันที่หนึ่งมาออกวันที่สิบหก จะเป็นไปได้ไหมถ้าดวงเราดีคงจะมีบุญถ้าบุญเราดีคงจะ ได้เงิน ได้ทองสำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เลขรัฐบาลของลุงของเก่าก็มีประมาณนี้ที่พี่น้อง เอฟ ซี ขอกันมาอยากดูลุงซื้อหวยตัวไหน บอกหนูได้ไหมก็ลงให้แล้วพี่น้องเข้ามาดูก็แล้วกัน สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับในตัวเลขที่ลุงซื้อไว้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับจะเป็นเลขชุดเดียวซะมากกว่านะครับ ที่ลุงลงให้จะจริงหรือไม่สำหรับงวดนี้ ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงขอฝากไว้ ให้พี่น้องจะไปต่อกันได้ไหม สำหรับงวดนี้ ผู้ที่เข้ามาใหม่หรือเก่านะครับแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์นะครับอยากได้นะครับ ลุงส่งให้นะครับ หวยรัฐบาลนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน ลุงไม่ได้มอมเมานะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แต่เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น คลิปนี้ทำลงเพื่อแนวทาง ให้พี่น้องได้ ดูได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้ด้วย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอฝากท่านไว้เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้ซื้อหากันนะครับ ถ้าตัวเลขออกประมาณนี้ถ้ามีบุญก็คงได้นะครับสำหรับงวดนี้ งวดที่สิบสี่ชุดที่สามสิบหกพี่น้อง วันที่หนึ่ง มาออกวันที่สิบหกนะครับ จะเป็นจริงหรือไม่ จะเข้าที่สูตรดั้งเดิมหรือไม่หรือว่าจะเข้าที่สูตรใหญ่ สูตรผีบอกก็แล้วกัน พี่น้องตัวเลขที่ พี่น้องได้ดูได้ชมอยู่นี้เป็นตัวเลขที่น่าจะมั่นใจนะครับ ลุงฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องได้มีโชคลาภกัน ทุกท่วนหน้าก็แล้วกัน ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าข้ามโฆษณา ขอฝากเอาไว้ ให้พี่น้องได้พิจารณาญาณ ใช้กัน ด้วยดุลพินิจ อย่างอื่นใดก็แล้วตาม ตามไว้ไม่เสียหลายสำหรับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้จะได้ ไปต่อกันได้ไหมสำหรับงวดนี้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เลขที่น่าจะเป็นตัวเลขที่น่าจะมานะครับหวยรัฐบาล ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ก่อน ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันทุกท่วนหน้าทุกคนเถิด ขออนุโมทนาสาธุสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ เอฟ ซี ทุกท่านเพียงเท่านี้ ลุงของเก่าสามชัยขอสวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาวันนี้นะครับลุงของเก่า ก็มาเจอกระรอกที่หลังบ้านนะครับกระรอกตัวนี้สวยงามมากนะครับพี่น้อง แต่แกนอนอยู่นะครับ ไม่อยากรบกวนนะครับพี่น้อง นี่เป็นสัตว์สงวนนะครับ ถ้าไม่เคยเห็นก็พี่น้องนี่ครับแกกระโดดไป นะครับพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องตามไปดู ต้องแอบดูนะครับพี่น้อง ห่างไหมครับนั่นครับ แต่ไม่ขยับไปเยื่อนนะครับ ตัวใจจะสวยงามมากครับ ก็กลัวคนอยู่นะครับแต่ว่า นี่ครับเห็นไหมตัวขาวๆนะครับสีขาว สวยงามนะครับนั่นครับ เห็นห้าแจไหมครับ กระรอกนะครับสีขาวแจกระดิกหาง ดูนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเพราะจะเป็นกระรอกป่า ตัวสวยงามนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นป่าหลังบ้านครับ ลุงของเก่านะครับวันนี้จะมาเล่าฝันสู่ฟังนะครับ ว่า พาพี่น้องมาตามดูกระรอกนะครับ หลังบ้านลุงนะครับ จะหากินอยู่บริเวณนี้นะครับหลังบ้านลุงนะครับ จะมี อยู่สอง ตัวนะครับกระรอกขาว พี่น้อง จะจะมานอนอยู่ที่บุ่งตรงนี้เป็น ที่พำนัก ก็จะอยู่เรื่อยๆไปนะครับ เพราะว่าต้องเป็นเครือไม้ นะครับ พี่น้อง ดูนะครับเห็นตาจะดำนะ นั่นนะครับจะนอนสบายนะครับ ให้ผมถ่ายนะครับพี่น้อง กระรอกตัวนี้สวยงามมากนะครับแต่เข้าใกล้ไม่ค่อยได้ ถ้าเข้าใกล้ได้ก็คงจะ ได้เห็นกัน จะจ่านะครับ กระโดดขึ้นไปแล้วนู่นดูนี่ครับเข้ามาใกล้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูที่จุดข้างบนนะครับนั่นนะ ก็อยากเข้ากล้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดิกหาง นี่นะครับ มาบนนี้เลยนะครับ ต้นมะขามใหญ่นะครับ ไปแล้วครับ ตามไม่ทันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันพี่น้อง นี่คือเลขใต้ท้องคางคกพี่น้องดูเอา จะเป็นตัวไหนอย่างไรพี่น้องตีกันเอาเอง ลุงไม่ขอบอกว่าเป็นตัวโน้นตัวนี้ให้พี่น้องใช้ นี่คือนางพญาอุทัยเทวีอยู่ใต้หมอน ก็มี เอฟ ซี ทักกันเข้ามา ถามว่าจะเป็นตัวไหนพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ว่าก็ไว้ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันสำหรับวันนี้ ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางใช้ดุลพินิจและพิจารณาว่า จะอย่างไรก็ตาม ขอฝากกันเอาไว้ ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ได้ดูได้ชมกัน ตัวนี้ก็จะเป็นขันน้ำมนต์ต่อไป นี่คือหยดน้ำตาเทียนของลุงของเก่า ที่ทำเมื่อวันพระออกมาเป็นเลขตัวไหน โปรดพี่น้องจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้ากดไลค์ได้เงินหมื่น กดแชร์ได้เงินแสน กดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังได้เงินล้านกด subscribe ฝากเอาไว้ให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันในคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ลุงของเก่ามีให้งมงาย ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด แล้วแต่พี่น้องไม่ปักหมุดให้หาซื้อกันเอง สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ร่ำรวยกันในวันนี้ขออนุโมทนาสาธุให้พี่น้อง เกิดอะไรก็มาถ้าถูกหวยรวยเบอร์ อะไรก็มาที่ลุงของเก่า อยากทำบุญร่วมกัน ขอหมายเลขบัญชีกระลุง ขอพี่น้องจงโชคดี สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ